มีน้องๆคนไหนที่ชอบดูหนังของมาเวลบ้างบอกเลยว่าของฟรีชิ้นนี้ต้องห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะเขาคือลูกกัปตันอเมริกานะโหบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบกัปตันอเมริกานะ เป็นฮีโร่ในดวงใจก็ต้องห้ามพลาดกันแล้วแหละของ rare แบบนี้ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เล่นให้น้องดูด้วยค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะน้องๆจะต้องเลือกตัวละครที่เขาปลดล็อกนะคะมันจะมี 2 ตัวนะคะคือแอนท์แมนกับสไปเดอร์แมนนั่นเอง ซึ่งตัวพี่จะเลือกสไปเดอร์แมนแล้วกันนะคะง่ายๆดีนะคะเพราะเราจะต้องไปสร้าง tycoon ที่เป็นสไปเดอร์แมนแบบนี้นั่นเอง ซึ่ง quest นะคะในการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือน้องๆจะต้องอยู่ใน map นี้และเล่นเกมเกมนี้นะคะ เป็นเวลา 12 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นน้องๆจะต้องสร้าง tycoon ทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ แค่ 1 ครั้งไม่ต้อง rebirth นะคะ และ quest ที่ 3 ก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องเชิญเพื่อนมาค่ะ ซึ่งการเชิญเพื่อนนะคะสามารถกดปุ่มสีเขียวด้านซ้ายมือเชิญเพื่อนได้เลยนะคะ แล้วก็สร้างไปเรื่อยๆมันจะมีอันฟรีอยู่นะคะน้องๆ ก็เหมือนกับการสร้าง tycoon ทั่วๆไปเลยค่ะ ก็ไม่ได้ยากนะคะ แต่เราต้องสร้างทั้งหมด 3 ชั้นนั่นเอง ใครนะที่อยากได้ของฟรีชิ้นนี้พี่แป้งแนะนำให้รีบมาทำเลยนะคะ เพราะตอนนี้คนเล่นน้อยมากนะคะ ประมาณ 120-130 คนเองเท่านั้นอาจจะลดลงกว่านี้ค่ะ ลองมาทำดูนะคะ พี่แป้งว่าของมันค่อนข้างที่จะสวยเลย ก่อนที่จะดูคลิปนี้จบนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่แป้งด้วยนะคะว่าน้องๆอยู่บ้านหรืออยู่ที่โรงเรียนแล้ว